บุ๋มเตือนทิดสมปองใจเย็นแฟนพี่ยิงปืนแม่นพี่กลัว 6 มกราคม 65 หลังจากนายสมปองนครไธสงอดีตพระนักเทศน์ชื่อดังไปให้สัมภาษณ์ออกรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน 31 ได้เปิดใจถึงเรื่องราวความรักที่รายการได้เซอร์ไพรส์วิดีโอคอลหาบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีดาราและพิธีกรและได้สอบถามว่าบุ๋มตรงสเปคและแอบชอบแอบปลื้มมานานติดตามอินสตาแกรมเวลาเห็นรูปเซ็กซี่ก็ชอบเมื่อได้ข่าวว่าบุ๋มคบใครอยู่ก็รู้สึกเจ็บและบุ๋มยังเคยไปนอนที่บ้านเมื่อครั้งน้องสาวประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตทำให้สังคมวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม ด้านบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีหลังได้ออกรายการตั้งใจจะไปเซอร์ไพรส์ทิดสมปองกลับรู้สึกไปไม่เป็นโดยเธอได้ให้สัมภาษณ์ถึงความรู้สึกกล่าวว่าไม่รู้จะไปซ้ายหรือขวาดีเอาตรงๆละกันเวลาที่เธอเข้าวัดไปเจอพระสงฆ์พี่ค่อนข้างวางตัวและเข้าวัดบ่อยไปช่วยงานพระบ่อยมากค่อนข้างระวังตัวเรามีงานทางโลกและทางธรรมเมื่อเข้าไปในสถานที่พูดถึงความเหมาะสมและกาลเทศะเราก็วางตัวค่อนข้างระวังตัวเพราะเป็นข่าวได้ง่ายไปไม่ถูกเหมือนกันเพราะรู้จักกันมานานก็ขอบคุณที่ตอนครองผ้าเหลืองอยู่ที่ไม่ทำให้รู้สึกอึดอัดก็ตกใจเพราะคิดว่ารายการให้ออกไปเซอร์ไพรส์ในฐานะพี่สาวคนหนึ่งก็ไม่คิดว่าทิดสมปองจะพูดประเด็นนี้ออกมาก็อยากจะเตือนเห็นเขาห้าวในโซเชียลว่ายังไงก็ตามสิ่งที่ศึกษาทำมาอยากให้เอามาใช้ในชีวิตประจำวันคือสติความใจเย็นและเอาธรรมะนั้นมาสอนเด็กๆสอนวัยรุ่นแต่กลับกลายเข้าไปในรายการก็เจอเรื่องอื่นเลยได้แต่เงียบและยิ้มดีกว่าไปไม่เป็นเมื่อถูกถามว่าชวนไปดินเนอร์บุ๋มตอบว่าก็คงต้องดูตามความเหมาะสมถ้าไปเจอตามงานแล้วชวนไปกินข้าวจี่อันนี้ยินดีเลยแต่ถ้าไป2 ต่อ 2คงไม่เหมาะเพราะว่าแฟนพี่ยิงปืนเก่งมากพี่กลัวแฟนพี่เขาไม่ได้สนใจเรื่องแบบนี้เขาคงมองเป็นกระแสข่าวเรื่องในวงการบันเทิงดีแล้วที่เขาไม่สนใจ เมื่อถามว่าหลังจากนี้จะวางตัวอย่างไรบุ๋มตอบว่าก็คงวางตัวเหมือนเดิมเพราะใครที่ชอบเราปลื้มเราชื่นชมเรารักเราเป็นเรื่องที่ดีอยากให้อยู่ในจุดเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเพราะเป็นคนในวงการบันเทิงก็รู้จักกับทิดสมปองมานานแล้วเราไม่อยากเสียน้องคนหนึ่งไปเป็นพี่สาวที่น่ารักเหมือนเดิม
ไม่ได้มีเรื่องเซ็กเลยไม่ได้มีความรู้สึกอย่างนั้นเลย
ตอนเป็นพระ คือปลื้มแบบไหน
ปลื้มแบบบูชาผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาอะไรเงี้ย
อ๋อผมดูข่าว
2 ปีนี้ไม่มีแฟนไม่แต่งงาน
2 ปีเลยเหรอ
2 ปี
สมปองลั่นให้ตายเลยไม่ได้คิดเรื่องเซ็กปลื้มบูชาบุ๋มปนัดดา เกิดเป็นประเด็นร้อนอีกแล้วสำหรับนายสมปองนครไธสงอดีตพระนักเทศน์ชื่อดังหลังจากไปให้สัมภาษณ์ออกรายการคุยแซ่บโชว์ทางช่องวัน 31 โดยได้เปิดใจถึงเรื่องราวความรักที่รายการได้เซอร์ไพรส์วิดีโอคอลหาบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีและได้สอบถามว่าบุ๋มตรงสเปคและแอบชอบแอบปลื้มมานานติดตามอินสตาแกรมเวลาเห็นรูปเซ็กซี่ก็ชอบและเมื่อได้ยินข่าวว่าบุ๋มคบใครอยู่ก็รู้สึกเจ็บและบุ๋มยังเคยไปนอนที่บ้านเมื่อครั้งน้องสาวประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตทำให้สังคมวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมเมื่อครั้งยังบวชเป็นพระ ล่าสุดนายสมปองได้ออกมาชี้แจงผ่านเฟซบุ๊กแม่ปองกับมานาอ้ายเหลือเฟือจกมกและอีฟโปงลางสะออนที่มาถ่ายรายการร่วมกันได้พูดคุยถึงประเด็นที่เกิดขึ้นว่าไม่ได้คิดเรื่องเซ็กเลยไม่ได้มีความรู้สึกแบบนั้นเลยคือปลื้มแบบบูชาที่ว่าเป็นนางสาวไทยก็ว่าไปตามอารมณ์ของรายการที่แบบมีประเด็นไปจิ้นกับคนโน้นคนนี้อาทิตย์ละคนอย่างอาทิตย์หน้าก็ได้คุยกับแอนอรดีสาวเพชรบ้านแพงอาทิตย์ต่อไปก็ต้นหอมคุยกันไว้แล้วไม่ได้เล็งเรียกว่าเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องก็วงการบันเทิงอะเนาะอารมณ์สนุกผมไม่ได้คิดอะไรกับใคร2 ปีหลังจากนี้มีความตั้งใจจะไม่มีแฟนไม่แต่งงานและย้ำว่าเรื่องของบุ๋มปนัดดาไม่ได้คิดเรื่องเซ็กเรื่องอะไรเลยคือปลื้มที่เป็นนางสาวไทยให้ตายเลยพี่เขาเก่งเสียสละทำดีมีมูลนิธิทำดีส่งน้องเรียนเด็กๆที่ลำบากชื่นชมตรงนั้นเห็นมีกระแสลบๆหวังว่าจะไม่กระทบชีวิตพี่บุ๋มนะครับอาทิตย์นี้ขอจิ้นพี่บุ๋มไปก่อนเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ขอไปจิ้นกับแอนอรดีไม่ได้คิดอะไรเป็นลูกเป็นหลานขอจิ้น2 อาทิตย์คนแล้วเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักจะจิ้นกับพี่ต้นหอมหรือดีเจต้นหอมศกุนตลาไม่ต้องเก็บเป็นความลับหรอกวงการมายาเราก็รู้อยู่ไม่ได้คิดหรอกแต่ถ้าได้ถ่ายรูปได้ลายเซ็นก็เป็นเกียรติแล้ว ทนายตั้มช่วยสาวโดนโรงแรมฟ้องค่าเสียหาย3 ล้านเหตุรีวิวคะแนนต่ำ 6 มกราคม 65 นายสิทธาเบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนเพื่อเยาวชนและสังคม หรือทนายตั้มโพสต์เฟซบุ๊กเป็นภาพคู่กับหญิงคนหนึ่งที่มาปรึกษาว่าถูกโรงแรมแห่งหนึ่งฟ้องเรียกค่าเสียหายจากการให้คะแนนเข้าพัก ระบุว่าหลังจากหยุดปีใหม่ไปนาน วันนี้ก็เลยให้คำปรึกษาเคสที่ได้นัดหมายไว้ทาง inbox 10 กว่าเคส มาสะดุดเคสสุดท้าย คุณขิงได้เดินทางไปเที่ยวที่เขาใหญ่ แล้วไปรีวิวในแอปพลิเคชันหาที่พัก เมื่อกลางเดือนธันวาคม 2564 ให้คะแนนโรงแรมต่ำไปหน่อย โดนโรงแรมโทรกลับมาขู่ แล้วให้ทนายเรียกค่าเสียหาย 3 ล้านบาท ภายใน 15 วัน พร้อมให้ขอโทษโรงแรม ทางหนังสือพิมพ์ 5 ฉบับ เป็นเวลา 7 วันติดต่อกัน นอกจากนี้ยังระบุว่า ด้วยความสงสัย คุณขิงถึงกับเดินทางจากชัยนาทมาหาผม ถามว่า หนูรีวิวไปตามความจริงแล้ว ผิดด้วยหรอ แล้วอโกด้าต้องตอบ ทำไมเจ้าของโรงแรมถึงรู้ว่า ใครที่รีวิว เพราะชื่อที่ล็อกอินก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นใคร แถมไปพักโรงแรมนี้สักพักแล้วด้วย จากนั้นทนายสิทธาก็ได้โพสต์เพิ่มเติม เป็นรูปภาพเอกสารที่ถูกส่งมาให้คุณขิง ลงวันที่ 29 ธันวาคม 2564 ระบุว่า โนติสแจ้งคุณขิงให้ลบรีวิวทันที หากไม่ทำ โรงแรมคิดค่าเสียหายวันละ 50,000 บาท ให้ชดใช้ค่าเสียหาย 3 ล้านบาท และให้ลงโฆษณาขอโทษในหนังสือพิมพ์ 7 วันติดต่อกัน นี่เป็นผลจากการที่ไปพักโรงแรมแห่งหนึ่งในเขาใหญ่ แล้วรีวิวให้แค่ 6 คะแนน หลังจากนั้นก็ได้รับโนติสขู่ว่าจะฟ้องถ้าไม่ลบรีวิว และจ่ายค่าเสียหายจำนวนมากถึง 3 ล้านบาท ทนายสิทธาเพิ่มเติมเป็นภาพการเขียนรีวิวให้คะแนน 6 เต็ม 10 ของโรงแรมนี้ ล่าสุดได้ถูกลบออกจากเว็บไซต์ Agoda เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเมื่อมาดูข้อความรีวิวของคุณขิงได้เขียนระบุว่า ตอนที่ไปพักห้องไม่ดูใหม่เหมือนที่ลงภาพ โทรศัพท์ก็ติดต่อลงไปไม่ได้ ต้องเดินลงไปเอง ห้องไม่สะอาด พนักงานกลางคืนก็ไม่ค่อยช่วยอะไร แต่มีพนักงานบางคนที่ต้อนรับดีตอนเปลี่ยนกะ ทีวีไม่ติด ห้องไม่เก็บเสียง คนเดินผ่านก็ได้ยิน วิวห้องไม่ค่อยเท่าไหร่ ดีที่เห็นเขา ห้องอาหารเล็กมาก คนไปหลายคนเบียดกันต้องหาที่จับจอง ดีที่มีริมน้ำ รอจนคนว่างถึงได้นั่ง อาหารมีให้เลือกน้อย ราคาแพงเมื่อเทียบกับคุณภาพจริง ราคาที่พักพอกับที่พักมีชื่อเสียง แต่พอเข้าไปแล้วเหมือนอพาร์ตเมนต์มากกว่า รีวิวเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 2564
แหนมยุคน หากลูกค้าท่านไหนสนใจอยากสนับสนุนทีมข่าว EasyYukhon สามารถ add ไลน์ EasyYukhon เข้ามาได้เลยค่ะ หรืออีกหนึ่งช่องทางใต้คลิปจะมีลิงก์ไลน์สามารถ add ไลน์เข้ามาสั่งได้เลยค่ะ หรืออีกหนึ่งช่องทางสามารถ inbox เข้าไปในเพจ EasyYukhon หรือ Normal ยุคนและอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ใต้คลิปสามารถพิมพ์คำว่าสนใจมาได้เลยค่ะ
ไทยคมยื่นฟ้องหมอวรงค์120 ล้าน ปมส่งมอบโครงการดาวเทียม 7 มกราคม 65 นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม หัวหน้าพรรคไทยภักดี โพสต์ข้อความทาง Facebook เปิดเผยว่าได้รับหมายศาลฟ้องเรียกค่าเสียหาย 120 ล้านบาท โดยระบุว่าไทยคมฟ้องผม ช่วงนี้ส่วนใหญ่ผมติดภารกิจช่วยคุณพันเทพ ลงพื้นที่เลือกตั้งซ่อมเขตหลักสี่จตุจักรกรุงเทพเช้านี้ทางบ้านไลน์มาบอกว่ามีหมายศาลมาติดที่หน้าบ้าน ปรากฏว่าบริษัทไทยคมฟ้องแพ่งผมอีก 120 ล้านบาทครับ ก่อนหน้านี้กัฟฟ้อง 100 ล้านบาท ผมยังยืนยันถึงความบริสุทธิ์ใจ เรื่องการปกป้องประโยชน์ชาติ เรื่องดาวเทียมไทยคม ไม่แปลกใจจริงๆที่มีพรรคการเมืองบางพรรคส่งคนบางคนที่ใกล้ชิดนายทุนใหญ่มากๆลงมาคุมเลือกตั้งเองเพราะถ้าพรรคไทยภักดีมีที่นั่งในสภาแม้จะเสียงเดียว เรื่องของนายทุนเอาเปรียบชาติจะต้องถูกตีแผ่ในสภาแน่นอนครับ พวกนายทุนพวกนี้ใช้วิธีจ่ายเงินช่วยพรรคการเมือง แล้วไปหาประโยชน์จากโครงการของรัฐครับ แทบจะมีอิทธิพลเหนือรัฐในบางเรื่อง เพื่อความโปร่งใสความถูกต้องและผลประโยชน์ของชาติครับ ขอโอกาสจากพี่น้องพลังเงียบให้โอกาสพวกเราเพื่อไปจัดการพวกโกงชาติด้วยครับโดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2564 ที่ผ่านมานายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดี โพสต์เฟซบุ๊กหัวข้อบทสรุปสัมปทานดาวเทียมไทย โดยระบุว่าในระยะเวลา 30 ปีของการสัมปทานไทยคม เราจะพบการใช้เล่ห์กลของนายทักษิณชินวัตรในหลายๆเหตุการณ์หลายวาระ โดยเฉพาะหลังการมีอำนาจในฐานะนายกรัฐมนตรี แต่เป็นเจ้าของสัมปทานผูกขาดดาวเทียมของรัฐซึ่งพอสรุปได้ดังนี้ ดาวเทียมไทยคม 1 ไม่มีปัญหา ดาวเทียมไทยคม 2 ไม่มีปัญหา ดาวเทียมไทยคม 3 สร้างปัญหา หลังจากที่ตนเองเป็นนายกรัฐมนตรี ตามเงื่อนไขที่ต้องส่งดาวเทียมสำรอง คือไทยคม 4 แต่ไม่ยอมส่ง กลับส่งไทยคม 4 ในชื่อ IP Star ซึ่งเป็นดาวเทียมที่ใช้เชิงพาณิชย์และสื่อสารอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ปกติแล้ว ดาวเทียมสำรองไทยคม 4 จะต้องมีคุณสมบัติเหมือนไทยคม 3 แต่นี่ไม่ใช่ จึงไม่แปลกที่มีข่าว นอกจากจะใช้เงิน 1.69 แสนล้านมาซื้อ InTouch เพื่อได้สิทธิ์ไทยคมและ AIS ยังมีแผนซื้อ AIS แยกอีก 3.6 แสนล้าน ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามนี้ เมื่อยึดดาวเทียมได้ทุกอย่างก็ง่าย ประเทศก็คงอยู่ใต้ทุนผูกขาดใหม่ ที่แตะมือกับทุนผูกขาดดาวเทียมเก่า ลองคิดดูครับ ประชาชนไทยและประเทศชาติจะเป็นอย่างไร ลำไยฟาดนายอำเภอปมไม่ตรวจ ATK แต่โดนสวนกลับ 6 มกราคม 65 จากกรณีลำไยไหทองคำนักร้องลูกทุ่งออกมาแจ้งข่าวต่อแฟนคลับว่าเธอได้ติดเชื้อโควิด -19 และกำลังเข้ารับการรักษาตัวอยู่ในขณะนี้แต่กลับเกิดประเด็นข่าวที่รายงานออกมาว่าด้านนายวินัยอินพิทักษ์นายกเทศมนตรีเมืองหนองปรือจังหวัดชลบุรีกล่าวขออภัยทุกคนที่ละเลยการตรวจโควิด -19 ของทีมงานลำไยก่อนขึ้นโชว์เป็นเพราะทางลำไยไม่สะดวกให้ตรวจงานนี้ทำให้ลำไยได้โพสต์หลักฐานชี้แจงกลับว่าทางคณะการแสดงในวันที่ลำไยและทีมงานเดินทางไปเล่นคอนเสิร์ตเขาดาวที่จังหวัดชลบุรีทางลำไยและทีมงานไม่ให้ทำการตรวจ ATK ล่าสุดลำไยได้โพสต์ข้อความลงในโลกโซเชียลข้อความว่าสวัสดีค่ะพอดีเห็นข่าวทางเพจคุณอาสรยุทธ์ลงข่าวว่านายกเมืองหนองปรือให้ข่าวว่าทีมงานลำไยไม่ให้ตรวจสวอปหนูขอชี้แจงนะคะทางทีมงานเราได้สอบถามทางผู้ประสานงานแล้วนะคะว่ามีการตรวจหรือไม่ทางผู้ประสานงานแจ้งว่าไม่มีการตรวจทางเราไม่เคยไม่ให้ตรวจยินดีมากด้วยซ้ำที่จะตรวจเพื่อความสบายใจและวันที่ 31 ตอนช่วงเย็นทางหนูได้มีการเดินทางไปงานไลฟ์สดก่อนและได้ตรวจสวอปก่อนเข้างานผลเป็นลบขอบคุณค่ะนอกจากนี้ยังได้นำข้อความแชทที่ทางทีมงานของลำไยพูดคุยเรื่องการตรวจสวอปก่อนเข้าทำงานมายืนยันว่าทางทีมงานของลำไยได้ถามเรื่องการตรวจแล้วแต่อีกฝ่ายตอบกลับมาว่าไม่มีการตรวจแล้วระบุถามทีมงานแล้วทางทีมงานตอบชัดไม่มีการสวอปแล้วค่ะวันนี้ลำไยเพิ่มเติมว่าทางนี้อยากขอโทษทุกคนที่ไม่รอบคอบไม่ตรวจ ATK ให้ทุกคนซึ่งต่อไปคงจะต้องเข้มงวดในการจัดงานเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจให้กับประชาชนต่อไปล่าสุดนายวินัยนายกเทศมนตรีเมืองหนองปรือจังหวัดชลบุรีได้ออกมาตอบผ่านสื่ออีกครั้งในบทสนทนาผ่านแชทที่คุยกันว่าไม่มีการตรวจสวอป ATK นั้นซึ่งนายวินัยยืนยันว่าคนในบทสนทนานั้นไม่ใช่บุคลากรของเทศบาลแต่เป็นทีม organize จัดหางานเท่านั้นที่พูดคุยกับคณะทีมงานลำไยตกลงกันเองคุยกันเองทาง organize ก็มาติดต่อทางเจ้าหน้าที่ว่าไม่ต้องตรวจ ATK ทีมงานของลำไยเพราะตรวจมาแล้วมาที่นี่ให้ขึ้นเวทีได้เลยทางเจ้าหน้าที่ก็ให้เกียรติ organize ก็ไม่ได้ตรวจจริงๆเป็นการสื่อสารของทีม organize ที่จัดหางานจึงทำให้เกิดการเข้าใจผิดกันขึ้น ปลัดกลาโหมสั่งปลดทหารเรือเมากร่าง ประพฤติชั่วร้ายแรง 7 มกราคม 65 พลเอกวรเกียรติรัตนานนท์ ปลัดกระทรวงกลาโหม ลงนามในคำสั่งกระทรวงกลาโหมที่ 14/2565 เรื่องให้ปลดนายทหารสัญญาบัตรออกจากราชการ อาศัยอำนาจตามข้อบังคับกลาโหม ว่าด้วยการบรรจุ ปลด ย้าย เลื่อนและลดตำแหน่งข้าราชการกลาโหม พ.ศ. 2502 หมวด 1 ข้อ 4 วงเล็บ 2 และข้อบังคับทหารที่ 11/16536248 2 ว่าด้วยการแบ่งประเภทนายทหารสัญญาบัตร มาตรา 4 ข้อ 2 และข้อ 12 กับคำสั่งกลาโหมวงเล็บเฉพาะที่ 281/60 ลง 27 พฤษภาคม 60 เรื่องมอบอำนาจให้ปลัดกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการทหารเรือ และผู้บัญชาการทหารอากาศ ทำการแทน และสั่งการในนามของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ผนวกก ข้อ 1.43 ฉะนั้นจึงให้ปลดนาวาเอกอลงกรณ์ปลอดดี รน.หมายเลขประจำตัว 13258012530 พรรคนว ประจำฐานทัพเรือสัตหีบ ออกจากราชการเป็นนายทหารกองหนุน ไม่มีเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญสังกัดกพทร.เนื่องจากกระทำผิดวินัยทหารฐานประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้สั่งณวันที่ 7 มกราคม 2565 สืบเนื่องจากมีการแพร่คลิปวิดีโอลงโซเชียลมีเดีย ภาพของชายหัวเกรียน อ้างเป็นนายทหารระดับสูง เมากร่าง ปาแก้วและพูดจาหยาบคายใส่ตำรวจ อ้างเป็นเพื่อนพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และจะสั่งย้ายทั้งโรงพัก พร้อมอ้างว่าตนนั้นใหญ่คับประเทศ ต่อมามีการดำเนินคดี โดยเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรสัตหีบ จนวันนี้ถูกปลดออกจากราชการล่าสุดศาลมณฑลทหารบกที่ 14 ได้ออกหมายจับที่จ 1/2565 ลงวันที่ 7 มกราคม 2565 ระบุให้จับนาวาเอกอลงกรณ์ตามที่พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสัตหีบได้ยื่นคำร้องโดยระบุว่าได้กระทำความผิดฐานดูหมิ่นเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติหน้าที่โดยขู่เข็นใช้กำลังประทุษร้ายข่มขืนใจเจ้าพนักงานให้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายหมิ่นประมาทขณะที่ข้อหาดังกล่าวมีอายุความ 10 ปีนับตั้งแต่วันที่ 23 ธันวาคม 2564
ไส้อั่วยุคนค่ะ ของเรามีแบบเผ็ดแล้วก็ไม่เผ็ดนะคะ หากท่านไหนสนใจอยากจะสนับสนุนทีมข่าวยุคน สามารถ add ไลน์มาได้ที่ EasyYukhon ภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะคะ หรือจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางลูกค้ากดลิงก์ไลน์ใต้คลิปนี้ หรืออีกหนึ่งช่องทางลูกค้า inbox มาที่เพจ EasyYukhon หรือเพจ Normal นะคะ หรือจะพิมพ์คำว่าสนใจมาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ